สวัสดีครับ ผมสารวัตรอาสึกะนะครับ คลิปนี้จะมาทำการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าสิ่งแรกที่ผู้เล่นใหม่ควรทำหลังจากสร้างตัวละครเสร็จนะครับ ควรทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยให้กด F9 รับของรางวัลรายวันนะครับ จะได้บัตรศัลยกรรมและอุปกรณ์เริ่มต้นมาครับ จากนั้นให้กด F4 หรือปุ่ม Home นะครับ ให้ติ๊กมาที่แนะนำการเล่นนะครับ ผมแนะนำให้อ่านให้ครบนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวผู้เล่นเองนะครับ กด ESC เพื่อออกจากไกด์บุ๊ก อันดับแรกที่ผู้เล่นควรทำเลยนะครับ คือ ไปที่ธนาคารนะครับ รูปเงินดอลลาร์สีเงินครับ Tiger Bank ถอนเงินออกมาให้หมดเลยครับ จากนั้นมาที่ร้านรถครับ รูปโลโก้รถสีเขียวเพื่อซื้อรถผู้เล่นใหม่นะครับ ในหมวด A New Player นะครับสำหรับรถผู้เล่นใหม่ หลังจากซื้อรถเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้ทำการกด G เพื่อสร้างกุญแจรถครับ กด U เพื่อล็อกหรือปลดล็อกรถนะครับ ผมแนะนำให้ผู้เล่นทุกคนกดล็อกรถทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นรถหรือลงจากรถนะครับ เพื่อป้องกันรถโดนขโมย หลังจากซื้อรถเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่รูปประแจและไขควงไขว้กันสีม่วง คืออู่ช่างเพื่อนำรถไปแต่งให้เพื่อให้รถของเพื่อนๆอึดขึ้น แรงขึ้นนั่นเอง โลโก้คร่าวๆสำหรับผู้เล่นใหม่เลยที่ผมจะแนะนำคือ จุดพาวรถและกระลาดเก็บรถนะครับ จุดพาวรถจะเป็นรูปรถสีส้มนะครับ เพื่อใช้ในการเรียกรถกลับเช่นกรณีที่รถของเพื่อนๆตกน้ำระเบิดหรือโดนลบ กระลาดคือจุดเก็บรถและเบิกรถออกมานะครับ ในเซิร์ฟ Tiger นะครับ จะมีงานข่าวทั้งหมด 11 อย่างนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไล่ฟาร์มตามนี้เลยครับ ผมจะติ๊ก mark ให้ดูไปทีละจุดนะครับ งานแรกผมแนะนำเลยครับ งานสุสาน หลังจากเพื่อนๆฟาร์มงานเสร็จแล้วให้มาต่อครับ ที่สวนส้ม ตัดไม้ ขุดน้ำมัน ขุดแร่ เกี่ยวข้าว สตรอเบอรี่ กะหล่ำปี แตงโม ฟักทอง และอุกกาบาตครับ งานถูกกฎหมายทุกชนิดนะครับ 11 อย่างที่ว่ามาเนี่ย จะมีจุดแพ็กจุดเดียวกันก็คือ ดาวม่วงหรือ Tiger Process นะครับ พอเพื่อนๆไปถึงแล้วเนี่ยจะมี NPC ยืนเรียงกันครับ เลือกแพ็กงานตามชื่อตัวละคร NPC เลยครับ หลังจากแพ็คงานเสร็จแล้วเพื่อนๆสามารถนำงานที่แพ็คเสร็จแล้วมาขายได้ที่ดาวแดงหรือ Tiger Economy นะครับ วิธีการเช็คราคาตลาดโลกหรือ Economy นะครับ ให้กดชอช้างหรือปุ่มเท่ากับนะครับ แค่นี้ราคาของ เพื่อนๆก็สามารถดูได้แล้วครับว่าตอนนี้ราคาของมันขึ้นหรือลงเพื่อนๆจะขายหรือไม่ขายก็ตัดสินใจกันเอาเองครับผม